สวัสดีครับท่านผู้ชมทุกท่านวันนี้ เรื่องเล่าด้วย AI จะพาทุกท่านมารู้จักกับตำนานหมาแดง จะสนุกและน่าตื่นเต้นขนาดไหน เราจะไปติดตามรับชมพร้อมๆกันเลยครับ กลางดึกคืนหนึ่งท่ามกลางสายลมหนาวที่พัดผ่านกระท่อมเก่าๆของยายคำหญิงชราผู้โดดเดี่ยวในหมู่บ้านเล็กๆแห่งหนึ่งริมป่านางสะดุ้งตื่นจากฝันร้ายลมหายใจหอบกระชั้นเหงื่อเย็นไหลซึมทั่วแผ่นหลัง ในฝันนั้น นางยืนอยู่กลางลานดินหน้ากระท่อมใต้แสงจันทร์สีแดงหม่นมีบางสิ่งยืนจ้องมองมาสุนัขตัวหนึ่งขนของมันแดงฉานเหมือนเปลวไฟดวงตาเรืองรองวาวโรจน์นางไม่เคยเห็นหมาตัวนี้มาก่อนแต่มันกลับจ้องมองนางเหมือนรู้จักกันมาเนิ่นนาน มันไม่ส่งเสียงเห่าหรือขู่คำรามมันเพียงแต่ยิ้มรอยยิ้มที่ไม่ใช่ของสัตว์ทั่วไปรอยยิ้มที่มีเขี้ยวขาวเรียงกันเป็นแนวก่อนที่เงาของมันจะค่อยๆเลือนหายไปในม่านหมอก ยายคำพึมพำเบาๆด้วยเสียงสั่นเครือ หมาแดง มันคืออะไรกันแน่ยายคำพึมพำในใจ รุ่งเช้ายายคำรีบเดินไปหาตาสมิงหมอทำเฒ่าของหมู่บ้านแม้จะอายุมากแล้วแต่สายตาของเขายังคมกริบเหมือนเหยี่ยว ก่อนที่นางจะทันเอ่ยปากเล่าความฝันตาสมิงก็พูดขึ้นเสียก่อน เจ้าเห็นมันแล้วใช่ไหม หมาแดง ยายคำตาเบิกโพลงนางพยักหน้าหวาดหวั่นตาสมิงถอนหายใจก่อนจะเอ่ยเสียงเรียบ ฟังให้ดี หมาแดงไม่ใช่แค่สุนัขแต่มันคือเงาของปอบเป็นตัวแทนของมันถ้าใครฝันเห็นมันแปลว่าปอบได้เลือกเจ้าของแล้ว หมายความว่า ปอบกำลังตามข้ายายคำถามเสียงสั่น ใช่และมันจะไม่ปล่อยเจ้าไปง่ายๆ ตาสมิงยื่นกิ่งไม้เล็กๆให้ยายคำก่อนจะบอกด้วยน้ำเสียงจริงจัง ถ้าเจ้าจะหนีไปที่ไหนอย่าลืมหักกิ่งไม้วางไว้ระหว่างทางทุกครั้ง ปอบจะตามรอยเจ้าผ่านทางเดินเสมอหากเจ้าหักกิ่งไม้มันจะสับสนและหลงทางไม่สามารถตามเจ้าไปได้ ยายคำกำกิ่งไม้นั้นแน่นรู้ว่านี่อาจเป็นทางรอดเดียวของนาง คืนนั้นหมู่บ้านเงียบสนิทผิดปกติมีเพียงเสียงลมพัดหวีดหวิวและแล้ว โฮ่ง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  เสียงหอนแหลมยาวดังก้องจากปลายหมู่บ้านเสียงที่เย็นเยียบจนชาวบ้านต้องสะดุ้งตื่นทุกคนรู้ดีว่านั่นไม่ใช่เสียงของสุนัขธรรมดา รุ่งเช้ามีคนพบร่างของคำดีหนุ่มวัยรุ่นแห่งหมู่บ้านนอนแข็งทื่อกลางทุ่งนาร่างของเขานอนแน่นิ่งผิดธรรมชาติตาเบิกโพลงปากเผยอราวกับกรีดร้องก่อนตาย และที่ลำคอของเขามีรอยกัดเหมือนถูกสัตว์บางอย่างฝังเขี้ยวลงไป มันมาแล้ว ตาสมิงพึมพำก่อนจะบีบไม้เท้าแน่น ยายคำตัดสินใจหนีออกจากหมู่บ้านนางเก็บข้าวของเล็กๆน้อยๆใส่ย่ามแล้วก้าวเท้าออกเดินไปตามทางลูกรังที่ทอดยาวสู่หมู่บ้านถัดไป ทุกๆ19นางจะหยุดและหักกิ่งไม้ทิ้งไว้ข้างทางตามคำสอนของตาสมิง แต่แล้ว นางรู้สึกได้ถึงบางสิ่งที่กำลังตามมา เงาดำเลือนรางปรากฏขึ้นในม่านหมอกเสียงฝีเท้าดังเบาๆตึก ตึก ตึก ยายคำกลั้นใจเดินต่อไปข้างหน้าไม่กล้าหันหลังกลับ แต่เงานั้นก็ยังคงอยู่ จู่ๆลมหนาววูบหนึ่งพัดผ่าน และเมื่อยายคำเหลือบตามองไปข้างทาง หมาแดง มันยืนอยู่ตรงขอบป่าห่างออกไปไม่กี่เมตรดวงตาเรืองแสง จับจ้องนางราวกับรอจังหวะพื้นดินใต้เท้ามันเป็นเงาสีดำขยายออกเหมือนหมึกกระจาย ยายคำไม่รีรอนางหักกิ่งไม้อีกครั้ง และเร่งฝีเท้าออกไปให้เร็วที่สุด เงาดำค่อยๆจางลง หมาแดงหายไปในสายหมอก ยายคำสามารถหนีไปถึงหมู่บ้านอื่นนางใช้ชีวิตอยู่ที่นั่นจนชราภาพก่อนจะเล่าเรื่องราวของหมาแดงให้ลูกหลานฟัง หากเจ้าเห็นมันในฝัน นั่นหมายความว่าปอบกำลังมาตามเจ้า หากต้องหนีไปอย่าลืมหักกิ่งไม้ระหว่างทางเพราะปอบจะตามรอยเจ้าเสมอ และจงจำไว้ ถ้าได้ยินเสียงหอนในคืนเดือนมืดอย่าออกจากบ้านเด็ดขาด ตำนานหมาแดงยังคงถูกเล่าขานแม้เวลาจะผ่านไปนานแค่ไหน และในคืนที่เงียบสงัดหากใครสักคนได้ยินเสียงหอนแว่วมาแต่ไกล บางที หมาแดงอาจกำลังมองหาเหยื่อคนใหม่ ก็จบลงไปแล้วนะครับทุกท่านสำหรับเรื่องตำนานหมาแดงก่อนจากกันไปในวันนี้รบกวนท่านผู้ชมทุกท่านกดติดตามกดไลค์กดแชร์ เพื่อเป็นกำลังใจให้กับช่องเรื่องเล่าด้วย AI ด้วยนะครับสำหรับวันนี้สวัสดีครับ